สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเตรียมความพร้อมเชาวน์ปัญญานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของบ้านแบบต่างๆกันนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กรู้จักประเภทของบ้าน เด็กรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านค่ะ เด็กรู้จักเชื่อมโยงลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ กับนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวค่ะ
นิทาน ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน พวกมันเดินทางตัดสินใจ ที่จะแยกย้ายกันสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ตัวแรก หมูอู๊ดเจ้าหมูจอมขี้เกียจ
ฉันจะสร้างบ้านด้วยฟาง มันง่ายดี อืม
มันใช้เวลาไม่นานบ้านฟางของมันก็เสร็จเรียบร้อย
อ่าเสร็จแล้ว
ตัวที่สอง เจ้าหมูอีทจอมตะกละ
ว้าว ผลไม้เยอะจังเลยอะฉันจะสร้างบ้านตรงนี้แหละทำได้ไหมอะจะนั่งกินผลไม้ ว้าว อร่อยทีเดียวเชียวเลยอะ
และน้องคนสุดท้องเจ้าหมูอาร์ตที่มีความขยันหมั่นเพียรกว่าเจ้าหมูทุกตัว
ส่วนฉันจะสร้างบ้านด้วยอิฐเพราะว่ามันทนทาน แต่ว่าเสร็จช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแข็งแรงจะอยู่
มันใช้เวลานานในการสร้างบ้าน
อย่างคงทน อ่าสร้างตรงนี้ อ่าสร้างใกล้ละใกล้ละสร้างอีกหน่อยนี่ฉันปลูกผักไว้กินเองด้วย
และในที่สุด บ้านอิฐของมันก็เสร็จ และแข็งแรงกว่าบ้านของใครๆ
บ้านฉันก็แข็งแรงรับรองลมพายุมาจะไม่พังแน่นอนเลย
ทันใดนั้นก็มีเจ้าหมาป่าผู้หิวโหยเดินทางมาแถวๆนี้
เฮ้ยแหมหิวจริงเลยเนี่ย ไม่ได้กินอะไรตั้งเช้าเลย หาอะไรกินก่อน อะอะไรเนี่ยอะ หมู เสร็จแน่แก ฮะกระท่อมฟางเหรอเดี๋ยวจะเป่าให้กระจุยแล้วค่ะดูค่ะดูเอ้ย เป็นไงล่ะไอ้หมูเป็นไงแก เสร็จฉันแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่จับก่อนไล่จับก่อน อิ่มแน่ๆวันนี้ <coughs> วิ่งเดี๋ยวแล้วกัน อ่ามันหลบอยู่นี่นี่เองอ่ะกระท่อมไม้อ่ะเดี๋ยวจะเป่าให้กระจุยเลยกระท่อมแค่นี้เดี๋ยวหนึ่งสอง อ่าเป็นไงล่ะโว้ยสองตัวเลยเว้ยอ่า ลุยเลยจับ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 กินกินอ่าหนีมานี่เหรอ อืมไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะเป่าให้กระจุยเลยทีนี้ก็ได้กินอ่าหนึ่งสอง ไม่พังเว้ยเดี๋ยวขยับไปใกล้อีกหน่อยสิอืม หนึ่งสอง
หมาป่าใช้แรงทั้งหมดเป่าบ้าน
เอ้ยมันทนจริงนะไอ้ไอ้กระท่อมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
แต่สุดท้ายบ้านก็ไม่พัง มันจึงตัดสินใจ
เฮ้ย
จากไปจากที่นี่ดีกว่า
ไม่พังเว้ย โอ้ย ไม่ได้กินแล้วแหละ ไปหาของกินอย่างอื่นดีกว่า
และแล้ว ลูกหมูสามตัวก็ตัดสินใจว่าพวกมันจะรวมตัวกันอยู่ที่บ้านของหมูอาร์ต และช่วยดูแลกันตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆทุกคนต้องมีความขยันอดทน และสามัคคีกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของบ้านและวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านกันเลยนะคะ บ้านไม้นะคะก็มีความทนต่อแรงแผ่นดินไหวนะคะ ง่ายต่อการรื้อถอนหรือปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ หากจะสร้างบ้านใหม่ก็แค่รื้อของเดิมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ และอากาศก็ถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะ ไม่อึดอัดเวลาอยู่ภายในบ้านนะคะ ให้ความรู้สึกบรรยากาศ ภายในบ้านเป็นธรรมชาติและสดชื่น เพราะสร้างจากไม้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์สำหรับในการสร้างบ้านไม้นะคะ นั่นก็คือลำต้นของต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการสร้างบ้านนั่นเองค่ะ บ้านปูน บ้านปูนสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศร้อน อากาศเย็น เช่น กลางวันในหน้าร้อน บ้านปูนจะอยู่เย็นสบายกว่าบ้านไม้ค่ะ เพราะปูนช่วยดูดซับความร้อนเก็บไว้ และในหน้าหนาว บ้านปูนก็จะกำบังลมหนาวได้ดีกว่าบ้านไม้ค่ะ ทำให้ภายในบ้านอบอุ่น สามารถเก็บเสียง แถมยังป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกตัวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ อุปกรณ์ในการสร้างบ้านปูนนะคะ ก็คือปูน หินทรายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับบ้านอิฐนะคะ ก็มีคุณสมบัติในการป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ จึงช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดภายนอกเข้าสู่ตัวอาคาร และช่วยลดอุณหภูมิความร้อนภายในตัวอาคารได้เป็นอย่างดีค่ะ อิฐมวลเบานะคะ เป็นวัสดุที่ก่อสร้างโดยดูดซับเสียงได้ดีนะคะ ทำให้สามารถช่วยลดความดังของเสียงระหว่างห้องภายในอาคารได้เป็นอย่างดีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านอิฐนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอิฐชนิดต่างๆนะคะ แล้วแต่เราเลือกให้เหมาะสมกับบ้านที่เราต้องการใช้งานค่ะ บ้านดินนะคะ ก็คือบ้านที่นำดินมาใช้ในการสร้างนะคะ ทำให้ตัวบ้านมีความเย็นแต่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านดินนะคะ ที่สำคัญก็คือดินนั่นเองค่ะ บ้านฟางนะคะ ก็คือบ้านที่มีส่วนประกอบหลักทำมาจากฟาง อากาศเย็นสบายแต่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ และก็ไม่นิยมสร้างบ้านแบบนี้กันด้วยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านฟางนั่นก็คือฟางค่ะ บ้านน้ำแข็งนะคะ ก็คือที่พักอาศัยของชาวเอสกิโมนะคะ ซึ่งเป็นมนุษย์เผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่แถบขั้วโลกเหนือนะคะ หรือชนเผ่าบางกลุ่มที่อาศัยในเขตหนาวนะคะ วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างก็คือน้ำแข็งนะคะ ซึ่งจะถูกตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมให้มีขนาดที่เหมาะสมนะคะ แล้วนำไปวางซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีลักษณะคล้ายๆโดมโดยเจาะทางเข้าไว้ที่ระดับต่ำเพื่อป้องกันลมหนาวจากภายนอกพัดเข้ามาในด้านในนั่นเองค่ะ ภายในจะมีหนังสัตว์ขึงไว้ที่ผนังเพื่อใช้เป็นชนวนสำหรับการกักเก็บความร้อนที่เกิดจากการจุดตะเกียงหรือความร้อนจากร่างกายมนุษย์นั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านน้ำแข็งนะคะ ก็คือน้ำแข็งนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมฝึกทักษะทางด้านสายตามาให้เด็กๆได้ฝึกกันนะคะ ค่ะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ วงกลมรูปภาพที่หายไปโดยมีทั้งหมด ห้า จุดนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็จะฝึกเด็กๆนะคะ รู้จักสังเกตและเปรียบเทียบรูปภาพนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ